สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการทำเบียร์วุ้นนะครับ แต่พอดีว่าแบบ เป็นคนจนนะครับ ไม่มีตังค์ซื้อเบียร์ช้างเบียร์สิงห์หรือว่าไฮเนเก้นอะไรนะครับ ก็เลยจะใช้เบียร์ โฮการ์เด้นแทนนะครับ ในการทำเบียร์วุ้น ดู ถ้าใครสนใจก็รับหิ้วนะครับ ราคากันเอง แล้วก็เรามี โค้ก แต่เราไม่บอกว่าเดี๋ยวโค้กจะเป็นอะไรเดี๋ยวคอยดู ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเอาน้ำแข็ง พอดีว่าตู้เย็นที่ห้องไม่ได้เย็นนะครับ ก็จะเอาน้ำแข็ง กับเกลือ ใส่เข้าไปในกระติกเพื่อให้น้ำแข็งมันเย็นขึ้น เฮ้ยเย็นลง
ฮะ
เย็นลง
What the fox say? Hatty, hatty, hat, ho. Hatty, hatty, hat, ho. Hatty, hatty, hat, ho. What the fox say? What the fox say? Big blue eyes, pointy nose, chasing mice and digging holes. Tiny paws up the hill. Suddenly you're standing still. Your fur is red, so beautiful, like an angel in disguise. But if you meet a friendly horse,
แช่โค้กนะครับ ให้เขย่าโค้กก่อน
communicate by more.
โอ้ทำนาน
มาก
พอแล้วดิเดี๋ยวมันระเบิด
How will you speak to
เขย่าเสร็จก็แช่ลงไป เนื่องจากฝามันปิดไม่ได้นะครับ ก็จะใช้ ถุงเนี่ยปิดแทน เดี๋ยวเราจะ ปิดไว้2 ชั่วโมง 15 นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกัน
What the fox say?
ครับผมตอนนี้ก็ เวลากี่โมงนะครับ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ผ่านไป3 ชั่วโมง 15 นาที จากที่เรา ได้แช่โค้กไว้ ดูใกล้ๆกัน
ไม่เห็น
ดูไม่เห็นหรอ
มันมีแต่สีดำ
โค้กมันจะเป็นเหมือนแบบว่า เป็น Slurpee อ่ะ เห็นไหมเป็นแบบ Slurpee อ่ะ เสียดายไม่ได้ถ่ายตอนที่มันแบบแปลงร่าง แล้วก็ เมื่อกี้กินไปละ3 ขวด สุดยอด ตอนนี้เราจะมาโชว์วิธีการ โฮการ์เด้นดูนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นแบบ
เป็นน้ำ
เป็นน้ำอยู่
เดี๋ยวขอขวดให้มันเป็นฟองน้ำ เออเห็นอยู่เป็นน้ำ
เป็นน้ำนะ
เออ
กลมๆนะครับ โฮการ์เด้น
เบาๆ โดนจับ ขั้นตอนต่อไป
ตอบ
เพราะ
เขาแบบ มากินข้าวกัน อะไรอย่างนี้ รู้สึกเสียงเคาะจะเปลี่ยนไป
เป็นแล้วแหละ
จากก้องก้องก้องเป็นป้องแปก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 เห็นไหมเสียงมันจะเปลี่ยน ดูมันเกิดอะไรขึ้น
ตอกไหม ไม่ตอกแล้วเหรอ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
เป็นแล้วเนี่ยไม่ตอก
ทุกทีคือที่จริงอ่ะมันต้องตอกอย่างนี้แบบ ต้องอย่างนี้ แน่
แต่นี่มันเย็นเกินไง
เรามาดูกันนะครับ อ้าวไม่ออกครับไม่ออก มันไม่ออกอ่ะ
ค่อยๆดิ
ใช้เท้ามันอยู่ไม่ได้นะ
เออ ค่อยๆแบบเพลงเขย่า
มา
อุ้งเท้างามที่ใต้น้ำ
มัน
เออนั่นแหละ
ก็พบกัน
ดูดิแบบมันแบบเนี้ย
ใจ ดังนางฟ้าจำแรงกาย หากเธอได้พบจงมาเป็นมิตรจะเข้าไปทัก
ดูดิดูดิแบบ
ไหม
ดูดิ
เธอจะทัก
อ่ะ
ยังไง
อ๋อ โฮการ์เด้นแบบ
จบยัง
ยังเลย อันนี้ไม่มีเลย ก็ ฝากซื้อได้นะ แค่นี้แหละ
จะมาโฆษณา จะมา
present ว่า ฝากซื้อได้นะไม่แพง แค่นี้แหละบ๊ายบาย
โอเค
ตัวเฮียมันร้องไงอะ